ก่อนที่คุณจะฟังเรื่องราวนี้ถ้าคุณเป็นคนที่ชอบประวัติศาสตร์ชอบของเก่าชอบสิ่งที่มีคุณค่าแฝงอยู่ในโลหะเล็กๆอย่าลืมกดติดตามช่องนี้ไว้เพราะสิ่งที่คุณกำลังจะได้ยินอาจเปลี่ยนมุมมองของคุณต่อเหรียญไปตลอดกาลลองจินตนาการดูนะครับคุณหยิบเหรียญสิบบาท เหรียญหนึ่งขึ้นมาจากลิ้นชักเก่าๆในบ้านเหรียญที่ดูเหมือน จะไม่มีอะไรพิเศษ เหรียญที่เราเคยใช้ซื้อกาแฟซื้อข้าวซื้อของจิปาถะ ในชีวิตประจำวันเหรียญที่หลายคนมองว่าเป็นแค่เงินเศษแต่ในความเป็นจริงเหรียญบางเหรียญไม่ได้มีค่าแค่สิบบาทแล พระเหรียญที่ผมจะเล่าให้คุณฟังในวันนี้คือหนึ่งในเหรียญที่ทำให้คนจำนวนมากต้องกลับไปค้นกล่องเหรียญเก่าๆของตัวเองด้วยหัวใจที่เต้นแรงปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด เป็นปีที่ประเทศไทยกำลังอยู่ในช่วงเปลี่ยนผ่านเศรษฐกิจกำลังขยับสังคมกำลังหมุนผู้คนกำลังสร้างอนาคตเหรียญสิบบาทที่ผลิตขึ้นในปีนั้นถูกสร้างขึ้นในยุคที่เทคโนโลยีการผลิตเหรียญของไทยเริ่มก้าวไปอีกขั้นวัสดุโครงสร้างน้ำหนัก และรายละเอียดล้วนสะท้อนยุคสมัยอย่างชัดเจน แต่ในบรรดาเหรียญจำนวนมากที่ถูกผลิตออกมามีบางเหรียญ ที่ไม่เหมือนใครมันไม่ใช่เหรียญที่ทุก คนจะเคยเห็นมันไม่ใช่เหรียญที่คุณจะเจอได้ง่ายๆตามตลาดนัด หรือร้านรับซื้อของเก่าเหรียญนี้ผ่านมือคนไม่กี่คนและหลายคนที่เคยถือมันกลับไม่รู้เลยว่าตัวเองเคยมีสมบัติล้ำค่าอยู่ในมือสำหรับผู้ชายวัยทำงานวัยเกษียณหรือคนที่ผ่านชีวิตมาแล้วหลายสิบปีคุณน่าจะเข้าใจดีว่าของบางอย่างไม่ได้มีค่าเพราะราคาในวันที่เราซื้อแต่มีค่าเพราะเวลาประสบการณ์และเรื่องราวที่มันแบกรับไว้เหรียญสิบบาทปี สองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด เหรียญนี้ก็เช่นกันมันเป็นเหมือนพยานเงียบของยุคหนึ่งเป็นชิ้นส่วนเล็กๆของประวัติศาสตร์ชาติที่ถูกหล่อหลอมออกมาให้ณรูปแบบที่คนส่วนใหญ่ไม่เคยสังเกต รายละเอียดเล็กน้อยที่ตาคนทั่วไปมองข้ามกลับเป็นสิ่งที่นักสะสมตัวจริงใช้ตัดสินคุณค่าเส้นสายตัวอักษรความลึกของลวดลายน้ำหนักที่แตกต่างเพียงเสี้ยวกรัมเสียงเมื่อกระทบกับโลหะอื่นทุกอย่างมีความหมายและทุกอย่างบอกเล่าเรื่องราวของกระบวนการผลิตในช่วงเวลานั้นหลายคนเริ่มต้นจากความสงสัยเห็นเหรียญสิบบาทเก่าๆเหมือนที่เคยใช้แต่รู้สึกว่ามันแปลกกว่าปกติบางคนเก็บมันไว้เพราะความทรงจำบางคนได้มันมาจากพ่อจากลุงจากคนในครอบครัวที่จากไปโดยไม่ทันบอกว่าเหรียญนี้สำคัญแค่ไหน นอและเมื่อเวลาผ่านไปความจริงค่อยๆถูกเปิดเผยในวงการนักสะสมเหรียญนี้ถูกพูดถึงด้วยน้ำเสียงที่จริงจังไม่มีใครเอ่ยชื่อมันเล่นๆไม่มีใครกล้าตัดสินมันจากภายนอกเพราะทุกคนรู้ดีว่าเหรียญสิบบาทปีนี้ไม่ได้วัดค่ากันที่ความเงาแต่วัดกันที่ที่มาวัดกันที่รายละเอียดและวัดกันที่ความสมบูรณ์ผู้ชายหลายคนที่เคยทำงานหนักมาตลอดชีวิตเริ่มมองเหรียญนี้ไม่ต่างจากการลงทุนในอดีตมันคือผลลัพธ์ของความอดทนของการเก็บรักษาของการไม่มองข้ามสิ่งเล็กๆเหมือนบทเรียนชีวิตที่บอกเราว่าสิ่งที่ดูธรรมดาที่สุดอาจเป็นสิ่งที่มี ค่ามากที่สุดก็ได้บางเรื่องเกี่ยวกับเหรียญนี้ไม่ได้ถูกเขียนไว้ในตำราไม่ได้มีประกาศอย่างเป็นทางการแต่ถูกส่งต่อกันปากต่อปากในกลุ่มคนที่เข้าใจจริงๆคนที่เคยเห็นการประมูลคนที่เคยเห็นสายตาของผู้ซื้อในวินาทีที่รู้ว่าเหรียญตรงหน้าไม่ใช่เหรียญธรรมดาและสิ่งที่ทำให้เรื่องนี้น่าสนใจยิ่งขึ้นคือจำนวนของเหรียญลักษณะนี้มีน้อยกว่าที่ใครหลายคนคิดมันไม่ใช่ของที่ผลิตซ้ำได้มันไม่ใช่ของที่ย้อนเวลากลับไปสร้างใหม่ได้ทุกปีที่ผ่านไปโอกาสที่จะได้พบมันในสภาพสมบูรณ์ยิ่งน้อยลงเรื่อยๆถ้าคุณกำลังฟังมาถึงตรงนี้ผ่ะ มออยากให้คุณลองถามตัวเองว่าในบ้านของคุณเคยมีกล่องเหรียญเก่าๆไหมเคยมีเหรียญสิบบาทที่คุณเก็บไว้โดยไม่รู้เหตุผลหรือเปล่าเพราะบางทีสิ่งที่คุณคิดว่าไม่มีค่าอาจเป็นสิ่งที่คนอื่นตามหามาทั้งชีวิตเรื่องราวของเหรียญนี้ยังไม่จบง่ายๆและสิ่งที่ทำให้มันกลายเป็นตำนานไม่ใช่แค่ประวัติหรือความหายากแต่คือมูลค่าที่ไม่มีใครคาดถึงลองนึกภาพตามนะครับชายคนหนึ่งวัยเกินห้าสิบผ่านร้อนผ่านหนาวผ่านงานหนักผ่านความล้มเหลว และความสำเร็จมาแล้วมากมายเขานั่งอยู่เงียบๆในบ้านช่วงเย็นเปิดกล่องไม้ใบเก่าที่ไม่ได้ เปิดมานานหลายสิบปีข้างในมีเหรียญปะปนกันอยู่หลายยุคหลายสมัยเหรียญบางเหรียญเป็นสนิมเหรียญบางเหรียญซีดจางแต่มีเหรียญหนึ่งที่เขาหยิบขึ้นมาแล้วรู้สึกแปลกมันไม่เหมือนเหรียญสิบบาทที่เขาคุ้นเคยน้ำหนักในมือมันต่างไปเล็กน้อยลวดลายดูคมกว่าที่ควรจะเป็นตัวอักษรบางจุดมีลักษณะที่ไม่เหมือนเหรียญทั่วไปนี่คือจุดเริ่มต้นของเรื่องราวที่ทำให้หลายคนแทบไม่เชื่อสายตาตัวเองในโลกของนักสะสมตัวจริงความรู้ไม่ได้มาจากอินเทอร์เน็ต แต่มาจากประสบการณ์มาจากการดูเหรียญนับหมื่นเหรียญมาจากการพลาดมาจากการเรียนรู้และ มาจากการเงียบฟังคนรุ่นก่อนเหรียญสิบบาทปี สองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด รุ่นนี้ถูกพูดถึงด้วยความระมัดระวังเพราะมันไม่ใช่เหรียญที่ทุกคนจะเข้าใจได้ทันทีมีรายละเอียดบางอย่างที่เกิดขึ้นเพียงช่วงสั้นๆในกระบวนการผลิตเป็นช่วงเวลาที่ไม่อาจย้อนกลับไปได้และนั่นทำให้เหรียญบางส่วนจากปีนั้นกลายเป็นสิ่งที่นักสะสมตามหาอย่างจริงจังคนที่รู้จะไม่พูดเสียงดังคนที่ถืออยู่จะไม่รีบขายคนที่เคยพลาดจะจำไปทั้งชีวิตเมื่อเหรียญแบบนี้ปรากฏตัวในวงการมันไม่เคยอยู่บนโต๊ะนานสายตาของผู้เชี่ยวชาญจะเปลี่ยนไปทันทีบรรยากาศจะเงียบลงคำพูดจะน้อ อยลงเพราะทุกคนรู้ว่ากำลังเผชิญหน้ากับบางสิ่ง ที่ไม่ธรรมดาสำหรับผู้ชายวัย สามสิบห้าถึงหกสิบห้า ปีหลายคนเริ่มเข้าใจว่านี่ไม่ใช่เรื่องโชคแต่มันคือผลของการไม่มองข้ามสิ่งเล็กๆเหรียญนี้กลายเป็นสัญลักษณ์ของโอกาสที่ซ่อนอยู่ในชีวิตประจำวันเหมือนบทเรียนที่บอกเราว่าบางครั้งความมั่งคั่งไม่ได้มาในรูปของธุรกิจใหญ่หรือการลงทุนเสี่ยงสูงแต่มาในรูปของความรู้และการสังเกตมีกรณีหนึ่ง ที่ถูกเล่าต่อกันในวงแคบๆชายธรรมดาคนหนึ่งนำเหรียญสิบบาทปี สองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด ไปให้ผู้เชี่ยวชาญตรวจสอบเขาไม่ได้คาดหวังอะไรแค่ต้องการรู้ว่าเหรียญนี้แอร์ ปลกจริงไหมแต่เมื่อการตรวจสอบเริ่มขึ้นสีหน้าของผู้เชี่ยวชาญเปลี่ยนไปจากความนิ่งกลายเป็นความจริงจังจากความสุภาพกลายเป็นความระมัดระวังเหรียญถูกชั่งถูกส่องถูกฟังเสียงถูกเปรียบเทียบกับข้อมูลที่มีอยู่ไม่กี่ชุดในประเทศทุกนาทีที่ผ่านไปความเงียบยิ่งกดดันและในที่สุดคำพูดสั้นๆก็หลุดออกมาเหรียญนี้ไม่ใช่เหรียญธรรมดา ตั้งแต่วินาทีนั้นชีวิตของชายคนนั้นก็เปลี่ยนไปเขาเริ่มเข้าใจว่าสิ่งที่เขาเก็บไว้โดยไม่รู้ค่ากลับเป็นสิ่งที่คนอื่น พร้อมจะแลกทุกอย่างเพื่อให้ได้มาเหรียญสิบบาทปี สองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด รุ่นนี้ไม่ได้มีค่าเพราะมันเก่าแต่มีค่าเพราะมันหายากไม่ได้มีค่าเพราะมันเป็นเงินแต่มีค่าเพราะมันเป็นหลักฐานของช่วงเวลาหนึ่งในประวัติศาสตร์การผลิตเหรียญไทยและที่สำคัญมันมีค่าเพราะความต้องการของคนที่รู้จริงมีมากกว่าจำนวนเหรียญที่เหลืออยู่เมื่อความต้องการสูงและจำนวนจำกัดมูลค่าก็ไม่ได้หยุดอยู่แค่หลักหมื่น หลักแสนหรือแม้แต่หลักล้านมันพุ่งขึ้นตามกาลเวลาตามความเข้าใจและตามการยอมรับของวงการและตอนนี้ถึงเวลาที่ผมจะพูดในสิ่งที่หลายคนรอฟังถ้าคุณมีเหรียญสิบบาทปี สองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด ที่มีลักษณะถูกต้องครบถ้วนและอยู่ในสภาพสมบูรณ์เหรียญนั้นไม่ได้มีค่าแค่ความทรงจำแต่มันถูกประเมินมูลค่าสูงถึงเจ็ดล้านบาทใช่ครับเหรียญสิบบาทเพียงเหรียญเดียวสามารถมีมูลค่าสูงถึงเจ็ดล้านบาทและนี่คือเหตุผลที่คุณไม่ควรมองข้ามเหรียญเล็กๆอีกต่อไปหลังจากที่ตัวเลขเจ็ดล้านบาทถูกพูดออกมาความเงียบมักจะเกิดขึ้นเสมอไม่ใช่ความเงียบเพราะไม่เชื่อน นะแต่เป็นความเงียบที่สมองกำลังประมวลผลผู้ชายหลายคนที่ฟังเรื่องนี้จะเผลอมองไปที่มือของตัวเองนึกย้อนกลับไปถึงเหรียญที่เคยผ่านมือเหรียญที่เคยให้ลูกเหรียญที่เคยใช้เหรียญที่เคยคิดว่าไม่มีค่าอะไรเลยนี่คือพลังของเรื่องราวแบบนี้มันไม่ได้แค่เล่าให้ฟังแต่มันปลุกสัญชาตญาณบางอย่างขึ้นมาสัญชาตญาณของนักล่าโอกาสสัญชาตญาณของคนที่รู้ว่าชีวิตไม่ได้ให้โอกาสเราหลายครั้งและบางครั้งโอกาสก็มาในรูปแบบที่เราคาดไม่ถึงที่สุดหลังจากเหรียญแบบนี้ถูกยืนยันตัวตนสิ่งที่เปลี่ยนไม่ใช่แค่ราคาของมัน แต่คือท่าทีของคอ นรอบข้างจากที่เคยหัวเราะ จากที่เคยไม่สนใจกลายเป็นความเงียบและความเคารพเหรียญเล็กๆเหรียญเดียวสามารถเปลี่ยนบทสนทนาในห้องทั้งห้องได้สิ่งหนึ่ง ที่นักสะสมตัวจริงพูดตรงกันคือเหรียญแบบนี้ไม่ได้ถูกสร้างมาเพื่อคนใจร้อนมันไม่ใช่ของที่คุณจะถือแล้วรีบปล่อยมันต้องการความเข้าใจต้องการเวลาและต้องการการตัดสินใจที่นิ่งพอเหมือนชีวิตผู้ชายวัยกลางคนที่รู้แล้วว่าไม่ใช่ทุกจังหวะต้องรีบไม่ใช่ทุกโอกาสต้องคว้าในทันทีหลายคนถามว่า ถ้ามีเหรียญแบบนี้ควรทำอย่างไรคำตอบที่ได้ยินบ่อยที่สุดคืออย่าเพิ่งทำอะไร ทั้งนั้นแค่เก็บมันให้ดีให้ปลอดภัยให้ห่างจากความชื้นให้ห่างจากมือที่ไม่รู้ค่าเพราะความเสียหายเพียงเล็กน้อยอาจหมายถึงความแตกต่างของมูลค่าที่ไม่มีใครอยากเสียเรื่องแบบนี้สอนอะไรเรามันสอนว่าความรู้คืออำนาจคนที่รู้ก่อนเห็นก่อนและเข้าใจก่อนจะเป็นคนกำหนดเกมเสมอเหรียญสิบบาทปี สองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด ไม่ได้เปลี่ยนค่าในวันเดียวแต่มันค่อยๆสะสมคุณค่าไปพร้อมกับเวลาเหมือนประสบการณ์ของผู้ชายที่ผ่านชีวิตมาแล้ว หลายสิบปีมีคนจำนวนไม่น้อยที่เริ่มต้นจากการฟังเรื่องนี้แล้วกลับไปเปิดกล่องเก่าๆกล่องที่เต็มไปด้วยฝุ่นและคอ ความทรงจำบางคนไม่เจออะไรบางคนเจอแค่เหรียญธรรมดาแต่บางคนเจอคำถามใหม่ในชีวิตว่าเรามองข้ามอะไรไปบ้างและแม้ว่าคุณจะไม่มีเหรียญนั้นอยู่ในมือเรื่องนี้ก็ยังมีคุณค่าเพราะมันเตือนให้เรามองสิ่งรอบตัวด้วยสายตาที่ต่างออกไปมองสิ่งเล็กๆด้วยความเคารพมากขึ้นเพราะคุณไม่มีทางรู้เลยว่าอะไรคือสิ่งธรรมดาและอะไรคือสิ่งพิเศษจนกว่าคุณจะเข้าใจมันจริงๆเหรียญสิบบาทปี สองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด กลายเป็นตำนานไม่ใช่เพราะมันแพง แต่เพราะมันทำให้คนหยุดคิดมันทำให้คนตั้งคำถาม และมันทำให้คนกลับไปเชื่อว่าโอกาสยังคงซ่อนอยู่ในชีวิตประจำวัน นอและถ้าคุณเป็นหนึ่งในคนที่กำลังฟังเรื่องนี้อยู่ผมอยากให้คุณจำไว้ว่าความมั่งคั่งไม่ได้มาในรูปแบบเดียวบางทีมันมาในรูปของโลหะเล็กๆที่เงียบงันรอวันที่คนที่เหมาะสมจะมองเห็นคุณค่าของมันเรื่องราวของเหรียญนี้อาจจบลงตรงนี้แต่ผลกระทบของมันจะยังอยู่กับคุณไปอีกนานทุกครั้งที่คุณเห็นเหรียญทุกครั้งที่คุณหยิบเงินขึ้นมาคุณอาจมองมันต่างไปจากเดิมและนั่นแหละคือพลังที่แท้จริงของตำนานเหรียญสิบบาท เหรียญเดียวที่สามารถสั่นสะเทือนทั้งความคิดและชีวิตของผู้ชายทั้งรุ่นได้